สวัสดีค่ะ大家好วันนี้ชุตี้พาทุกท่านมาที่อุทยานแห่งชาติ taroko หรือในภาษาอังกฤษว่า Taroko นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายฝั่งทะเล ซึ่งพี่โก้บอกว่าเป็นทะเลแปซิฟิกนั่นเอง เราไม่สามารถไปเล่นน้ำที่นี่ได้นะคะ เพราะว่า ลึกประมาณร้อยสองร้อยเมตรได้ ถ้าเราเดินไปแค่เพียงหนึ่งถึงสองเมตรเท่านั้น ส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ยเป็นภูเขา เป็นหน้าผาสูงใหญ่นะคะ ที่เรียกว่า taroko นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่จังหวัดฮวาเหลียน กับทริปของพวกเรานี่มีด้วยกันมาหลายคนนะคะ มากับพี่ที่มหาวิทยาลัยตำรวจของไต้หวันค่ะ แล้วก็เพื่อนจากซูต้าที่เรียนภาษาจีนอีก แล้ววันนี้ ตากล้องกิติมาศักดิ์ของเราก็คือพี่โก้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเก็บที่ออดที่อื่นต่อ โอเค บ๊ายบายค่ะ